สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สรร สุนทรธนากุล นายกเทศมนตรีตำบลโพนพิสัยนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาต เรียน เรื่องโครงการ ปั่นจักรยานนะครับ ชื่อปั่นตามรอยนาคานะครับ ประจำปีงบประมาณ 2565 นะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เทศบาลของเรานะร่วมกับอำเภอโพนพิสัยนะครับ ได้จัดทำโครงการ โดยการขอรับงบประมาณจากจังหวัดหนองคายนะครับ เพื่อมาทำกิจกรรมนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายจังหวัดก็คือหนองคายเมืองแห่งการท่องเที่ยวหรือ The City of Tourism นะครับ ก็เป็นโครงการที่เราต้องการกระตุ้นการท่องเที่ยว เพื่อก่อนที่จะนำไปสู่ เทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลก ซึ่งกำลังจะถึงนะครับ ปั่นตามรอยนาคานี่เราทำมาปีนี้ก็น่าจะประมาณปีที่5นะครับ เดิมทีเนี่ยก็มีกิจกรรมอาจจะบางช่วงก็ห่างจากออกพรรษานะครับ ปีนี้เทศกาลออกพรรษาตรงกับวันที่ 10 ตุลาคมนะครับ เราโครงการนี้เราจะปั่นวันที่ 9 ก็ถือว่าปีนี้โชคดี แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับวันออกพรรษาเลยทีเดียวนะครับ เหตุผลที่จัดก็คือต้องการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับ การปั่นของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกับการปั่นจักรยานโดยปกตินะครับ โดยจะไม่เน้นการแข่งขันนะครับ จะไม่เน้นจำนวนคนที่เข้าร่วมให้มากมายเกินไปนะครับ เพื่อ ง่ายต่อการควบคุมง่ายต่อการดูแล แล้วก็เพื่อให้กิจกรรมเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ เราจำกัดคนประมาณแค่ 500 ท่านนะครับ โดยมีการรับสมัครทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในพื้นที่นะครับ ซึ่งได้มีการประสานกันนะครับ ผ่านชมรมจักรยาน แล้วก็ชุมชนต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้จำนวนคนที่จะเข้าร่วมนะครบตามจำนวนนะครับ มีกิจกรรมหลากหลายนะครับ โดยเราเน้นเรื่องการโปรโมทนะครับ สถานที่ ท่องเที่ยวเพื่อให้สอดคล้อง กับดินแดนแห่งนี้ที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งบั้งไฟพญานาคนะครับ ซึ่งมีพญานาคบั้งไฟพญานาคปรากฏขึ้นทุกปีมีนักท่องเที่ยวมาชม เราก็เลยปั่นเส้นทางเนี่ยก็เน้นตามเรียบแม่น้ำโขงนะครับ ตลอดเส้นทางประมาณ 20 กิโลนะครับ 20 กว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีจุดพักต่างๆนะครับ ทุกจุดก็จะเป็นแลนด์มาร์คและเป็นจุดที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาชมบั้งไฟพญานาคนะครับนี่มีชื่อเสียงระดับประเทศ แล้วก็ในแต่ละที่ก็จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ โดยการทำของว่างอาหารหรือน้ำดื่มมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนักปั่นของเราเป็นจุดๆนะครับ โดยรวมทั้งอาหารว่างต่างตอนเช้าข้าวต้มพวกต่างๆนะครับ ของชำร่วยเราก็จะให้ชุมชนเป็นคนทำนะครับ เพื่อสร้างความมีส่วนร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นเพื่อให้คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ย ได้ทราบว่าสิ่งที่ท่านเข้ามาเนี่ยท่านได้ความคุ้มค่านอกจากจะได้ปั่นออกกำลังกายแล้ว ท่านยังได้เข้าร่วม ในกิจกรรมที่ถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับตามความเชื่อศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่นี่ว่าพื้นที่แห่งนี้ เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มีพญานาคปกปักรักษานะครับเป็นดินแดนแห่งปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค แล้วก็มีกิจกรรมใหญ่ที่กำลังรออยู่ก็คือเทศกาลออกพรรษาในขึ้น15ค่ำเดือน11ในวันที่10ตุลานะครับ มันถ้าทุกคนเข้ามาก็จะได้ร่วมกิจกรรมได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้อิ่มบุญกลับไปทุกท่านนะครับโดยจุดประสงค์ของเราก็เป็นเรื่องของเน้นการภาพลักษณ์นะครับแล้วก็สื่อสารภาพนี้ออกไปทั่วประเทศซึ่งที่ปีที่ผ่านมาก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากครับก็ เรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับนักปั่นนะครับนักที่ท่านประสงค์อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรา แล้วก็จะสามารถอยู่ต่อนะครับเพื่อที่จะเที่ยวที่ออกพรรษาที่นี่ไปด้วยนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับโดยประสานไปทางเทศบาลตำบลโพนพิสัยก็ได้หรืออำเภอโพนพิสัยก็ได้นะครับเมื่อท่านมาที่นี่แล้วขอให้ท่านมีศรัทธานะครับ ถ้าท่านมีศรัทธาท่านจะเจอปาฏิหาริย์ครับเรียนเชิญครับขอบคุณครับ
让你和我的爱ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ